เกียร์หนึ่งก็พอถูๆไถๆได้ เกียร์สอง โอ้ยกล้อเลยโอ้ย
ใส่ประมาณนิดเดียวพอนะคะ ลวกทิ้งรอบนึงนะคะ น้ำที่สองค่อยดื่ม
ยอดน้ำค้างนี้ที่มีเฉพาะหน้าหนาวปีละครั้งหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ใช่